สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุวรรณแหละครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจพ่อใหญ่ชายครับผม มื้อนี้ต้องบอกว่าอากาศร้อนพี่น้อง ตอนนี้ประมาณเที่ยงอากาศร้อนร้อนครับผม แม่แดดยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับครับ ลมกับบ่มีลูก ลมกะนิ่งลมกะนิ่งกะเงียบครับผม แดดร้อนๆแนวนี้ก็ต้องมาลงน้ำครับผมมื้อนี้ หาแนวกินครับบาดนี้ หลังจาก ช่วงวังหนึ่งมีแต่ลม ลงน้ำบ่ได้แล่นตั้งแต่ว่าวครับผมบาดนี้บ่ได้แล่นว่าวดอกบาดนี้ลงน้ำหาแนวกินอย่างเดียวครับผม นี่แหละหมายก็เป็นหนองสาพ่อใหญ่ชายละครับผม มื้อเช้านี่ก็ลงฮื้อผักตบขึ้นพุ่น นี่ยังทันได้แล้วพี่น้อง พุ่น ทั้งพุ่นก็ยังมีอยู่ก็บ่หลายปานใดดอก ก็คิดว่าฮื้อคือสิใช้เวลาบ่โดนครับผม บักหอยจูบก็หลายหลาย บักหอยจูบบักหอยขมล่ะครับผมคิดว่า หว่านแหแล้วก็สิ งมบักหอยไปให้ยายแป้งแกงครับผม พุ่นปลาพี่น้อง บ่ทันได้เคยหว่านแหจักเทื่อครับผมท่านี่ มื้อนี้ก็เลยสิมาลองเบิ่งพี่น้อง มาครับผมบัดนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลามาลุ้นครับหมานหรือบ่หมาน สิพอได้ป่นได้แจ่วบ่พอได้คั่นส้มต้มหัวบ่ครับมาลุ้นกันพี่น้องบัดนี้ มาครับมามามา ตุ่มโฮมกันเข้ามาหว่านแหซอยกัน มาลุ้นกันกับแหทีพี่น้องผม มื้อนี้ใส่แหทีครับ บ่ทันได้เคยหว่านจักเทื่อดอกน้อง น้ำหัวกระบกลงบานกันหัวกระหือผักตบออก สิหมานบ่หมาน แต่ว่าเหือกก็หลายหลายเด้อล่ะ เป็นตาหนาวครับ <laughs> ลงน้ำที่บ่เย็นจ้อยๆบ่บัด มาครับผมมางมแหซอยพ่อใหญ่ชายพัน เอ้า ลุ้นกันกับบาทแรกพี่น้องหมานบ่หมาน 3 2 1ไป เป็นจังไดคือเงียบ เงียบคือบ่เห็นมีไผ เดี๋ยวห่าวเบิ่งพี่น้อง จะมีตัวหรือเปล่า โอ้ย ประมาทเกินไปพี่น้อง โอ้รุ่นใหญ่ออกไปจ่อยแล้วกัน โอ้ย ต้นแหบักแห้งหนึ่ง ออกไปเสย เอาไหมครับผม โอ้หนาว ความหนาวเย็นเริ่มถามหา นี่แหละครับผมแนวใด ได้ปลาสลิดครับผมบัด โอ้ว่าหันบ่ได้ตั้งใจว่าสิงม ที่แรกว่าสิห้าวเบิ่งซะก่อนเถอะ มันก็นิ่งๆอยู่เนาะ อุ้ยบักหอย พูดเอาพี่น้องบักหอยเต็มเฮาแห พูดเอาหอยจูบหอยขม โอ้ บักใหญ่เด้อว่าหั่นจะเป็นปลาหยัง ยังบ่ทันเห็นฮอดหน้ามันไปก่อนล่ะ สลิดสองตัว ไปเฮ็ดปลาแดดเดียวครับ ปลาแดดเดียว ส่วนแหบักแห้งหนึ่ง บ่ได้ตั้งใจว่าท่านว่าสิงมเพิ่น แต่บักหอยขม ผู้ใดบักหอยขม หอยขมหอยจูบ ผู้ใดพี่น้อง โอ้ ข้าแหโป่บักหลายหนึ่ง เดี๋ยว เอาปลาก่อน โอ้ เสียท่า พลาดท่าเสียที่มันว่าหั่น ไปบุญพี่น้องบาดนี้ มาหม่องนี้เบิ่ง เป็นจังได เฮ้อหลาย บาดนี้จังไดก็ต้องจิกตีนไว้แล้วก็งม มีไผ่อยู่พี่น้อง ไผ่ขึ้นบึ้นบึ้นอยู่ว่าหั่น ลุ้นกันพี่น้องผม อุ้ย พี่น้อง แห แห งมบาด อู้ ปลาเข็งไงพี่น้องผม ทำเมียอยู่เฮือน ตัวบักใหญ่ ตัวเดียวพอกิน ตัวบักใหญ่หนึ่ง มันต้องเจอวิธีนี้ ถ้าทุกอย่างหนาวบ่ได้กิน อู้ ออกแหบ อู้ ปลายังไผ่อยู่นี่ นี่ไผ่ปูดปูดอยู่นี่ เห็นบ่ อู้ นี่บ่ พอปนครับผม ปลาค่อ ไอช่อน ไอช่อน เริ่มมัน เริ่มมัน ยังได้เจอสัตว์เลย ยังอยู่นี่ ใหญ่ ใหญ่ ปลายัง อีกแล้วครับผม ปลาเข็งมันตัวใหญ่แท้พุ้น <laughs> ตัวเดียวกินก็บ่แล้ว ใส่เบ็ดบ่กิน ต้องเจอแบบนี้ เจอแบบนี้ ว่าหัน ว่าหันสู้อยู่ เม็ดปลา นี่ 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 ใส่ละ ไปใส่ละ อยู่นี่ตัวละ ปลาดุกครับผม ครับผม ปลาดุกตัวสวยๆ <laughs> ตัวงามๆ โอ้ เหลือกินละ นี่ หากัดไงเบิ่ง ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ ดุก ปลาดุก ปลาดุก ใช้งามๆ เบิดละคือ แหก่อน กระเดือดสองตัว มาฟังทางพี่พี่น้องผมบัด ทางนี้ลองมึง เป็นจังไดบาด เนี่ยคือไปแนวนี้ อู้ มีไพ่มีไพ่ ไพ่ปูดปูด ไพ่ปูดปูดอยู่ไพ่ปลายังปูด อู้ ปลาเข็งไงคือเก่า เดี๋ยวเรียบกินแหก่อน ปลาไงสิออก แม่ละแสนคือเก่าพี่น้อง ปลาเข็งปลาเข็ง แม่ละแสน <laughs> อะไรเบิ่ง ไปดูสิ อุ้ย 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 เอ้า อุ้ย อุ้ย ออกไปจ้อย คือเก่งแท้ แหขาด โอ้ย <laughs> เอา ออกไปโลด ออกไปก็อยู่นี่ละ <laughs> ออกไปเซย ออกไปเซยเลย ช่อนก๊อก ตัวใหญ่แล่นนำฝั่ง เบิ่งอีกก่อน โอ้ ปลาสลิด <laughs> หลายโตอยู่ เอา ให้ยายแป้งไปเฮ็ดปลาแดดเดียว ครับพี่น้องผม เอาส่ำนี้ซะก่อนครับผม มื้อนี้เริ่มสิหนาวแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่ง มันจะปลาเข็งใหญ่สามตัว ปลาเข็งใหญ่สามตัว ปลาดุกสองครับผม กับไอ้ช่อนป๊อก เหลือกินพี่น้อง เหลือกินครับผม ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านแหละครับผม ที่เข้ามาตึกแหซอยพ่อใหญ่ชาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนี่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อนครับ หนาว <laughs> ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ สวัสดีครับ <laughs> ส่ำนี้ก็เหลือก้อย ส่ำสิก้อย